สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ นี่พอดีวันนี้มาดูรถให้ลูกค้าเลยครับ ลูกค้านี่อยู่ยโสธรนะ ก็มาอยู่ไกลครับ ไม่สะดวกมา ติดงานอยู่ ลูกค้าว่าอยากได้รถ สิบสองล้อสักคัน เอาไปทำรถบรรทุกแมคโครครับ รถแมคโครรถตัดอ้อยนะ นี่ แนะนำคันนี้ให้เลยครับ ฟูโซ่นะ ฟูโซ่นี่ ไว้ใจได้แน่นอนครับ เรื่องความทนทานนะ งานสมบุกสมบันนะครับ นี่ดูคัสซีเขาก่อน คัสซีเขาแบบใหญ่นะ คัสซีเขานี่มาแข็งแรงมาก แล้วเหล็กญี่ปุ่นนี่มันก็เหนียวอยู่แล้วอะนะครับ แหนบเต็มระบบครับ แผหลังก็เป็นแหนบเหมือนกันนะ สเปคนี้น่าเอาไปวิ่งแมคโครมากครับ เบรกแห้งเต็มระบบคันนี้นะครับ คัสซีนี่ช่วงยาวยืดเลย คันนี้นี่เอ่อเราถ่ายไว้รอบนึงแล้วครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเอ่อมิตซูบิชิ หก เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ เครื่องบล็อกใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยของมิตซูนะครับ มิตซูบิชิฟูโซ่ครับ นี่เลย สเปคคันนี้นี่มาสดจริงๆครับ มาสดถือว่าสดเลยนะ สดมากๆเลยละภายนอกนี่ก็จะการเก็บสีเรียบร้อยครับ พร้อมชุดแต่งโครเมียม น่าจะแท้จากญี่ปุ่นแหละนะครับ ได้พวกชุดแต่งด้วย สีคันนี้นี่มาเลี่ยมนะครับ สีขาว เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่ามาจากญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าไม่เก็บสีเนี่ย มันจะเป็นรอยขีดข่วนนะครับ เพราะว่าเขาใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาเนี่ย บางทีมันขยับบ้างอะไรบ้าง เนื้อสีตรงผิวตรงผิวเนี่ย มันอาจจะไปขีดข่วนนะครับทำให้เป็นรอยได้นะ เก็บสีมาเรียบร้อยครับอ่ะนี่ครับ พามาชมสาระสำคัญของคลิปนี้ดีกว่า นี่เลยครับสิบล้อแท่นเตี้ยนะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้นี่ก็เป็นของหายากเลยนะครับสิบล้อแคระจากญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้นี่เอ่อมีตังอย่างเดียว บางทีอาจจะหาไม่ได้นะครับ ถ้ามีแหล่งก็หาได้นะ แต่ตอนนี้นี่โหหาไม่ได้ เพราะมันหายากทุกคน เนี่ยมีมีอยู่อีกคันหนึ่งก็ยังไม่มาครับ รู้สึกว่าจริงอยู่ที่ญี่ปุ่น มาดูของร้านนี้ก่อนครับ นี่ครับ มาเจอคันหนึ่งครับ คันนี้นี่ก็จะเป็นของลูกค้านะ สิบล้อแคระแท้จากญี่ปุ่นนะครับ no modify no ดัดแปลงนะ ของแท้ๆ มาเลยนะครับ นี่ครับตรงรุ่นครับ Hino จี เค หนึ่ง เจ นะครับ Hino จี เค ก็จะเป็นรหัสสิบล้อ แท้นะครับหัวแคปอย่างนี้นะ เป็นหัวแคปนะครับ เครื่องยนต์รหัส เจ ศูนย์ แปด อี หรือ เจ โอ แปด อี นะ เกียร์ธรรมดานะครับ โอ้นี่มี retarder มาด้วยนะครับ retarder ไฟฟ้านะครับ นี่ฮะเบรกไฟฟ้าช่วยเบรกนะ ดีมากๆครับระบบนี้เวลาลงเขานะ นี่เลยเครื่องยนต์เขา เจ โอ แปด อี Common Rail ฝาโหนกนะครับ ท่ออินเตอร์แบบนี้แบบขดเนี่ย นะเห็นไหม มันจะขดไปบนฝาเครื่องเนี่ยแล้วก็ไป เข้าหน้าหม้อน้ำนุ่น แบบนี้นี่หลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่นะครับ หัวสปริงด้วยคันนี้ โอ้สเปคมาดีนะหัวสปริงซะด้วยนี่เป็นไง ล้อหน้านี่ก็จะแบบเป็นแบบนี้มาจากธรรมชาติเลยนะครับ ล้อหน้าแบบนี้โดยธรรมชาติมาจากญี่ปุ่นเลยมาแต่โรงงานจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ จะเป็นล้อขนาด ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ สองสองห้า ไอ้สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ อันนี้ก็เก็บสีใหม่เรียบร้อยครับ มาดูเรือนไมล์กันภายในกันภายในอ๋อภายในภายในคันนี้ก็ รื้อทำอยู่เก็บนิดหน่อยครับ ภายในโอ้โหมาเลี่ยมเชี่ยมมากครับภายใน สมบูรณ์มากดูข้างบนดิ โหรถใหม่เลยดีกว่า เบาะเบอร์โอ้โหสมบูรณ์จัดๆเลยคันนี้นะ ของหายากครับตอนนี้ครับของหายากยากจริงๆมีแต่คน โทรมาถามครับว่ามีหรือเปล่า ผมก็ปัดไปหลายคนแล้วบอกว่าไม่มีไม่มีโอ้ยมันหายากจริง มีแต่คนถามหาครับสเปคนี้ นี่ยกหัวไฟฟ้านะ หัวสปริงโอ้โหนุ่มน่าดูเลย นะครับ เกียร์ธรรมดาครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด เกียร์ไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะหกเกียร์ป่ะ คัสซีเขานะครับนี่เลย คัสซีเขาประมาณนี้ นะ ย้ำอีกทีครับคันนี้รถลูกค้านะครับ มีเจ้าของแล้วเนาะ ลูกค้าเอ่อจัดการ จองมาแล้ว น่าจะทำเรื่องซื้อเสร็จแล้วมั้งเนี่ยไม่มั่นใจ คัสซงคัสซีนี่จัดการเก็บสภาพให้ให้ใหม่เรียบร้อยเลยครับคัสซี นี่ครับร้านนี้เลย บริษัทเฮียงเจริญยนต์จำกัดนะนครปฐมครับ ตอนนี้นี่ ก็จะเป็นแท่นเตี้ยแท้เลยนะครับ แท่นเตี้ยแท้แปดน็อตนะ ล็อกลมนะครับไม่ใช่เบรกแห้งเนาะ ล็อกลมนะครับ นี่เลย เป็นเบรกมือนะครับ เบรกมือลม ส่วนเบรกล้อปกติก็จะเป็นเบรกน้ำมันนะครับ แท่นเตี้ยสองเพลาแท่นเตี้ยเพลาเดียวเท่าที่เห็นนี่ก็ไม่มีเนาะมีแต่สองเพลานะครับแท่นเตี้ยเนี่ย นี่เดี๋ยวมาดูระบบเบรกระบบเบรกเป็นอย่างนี้สามหัวยิงครับ หม้อลมมิเนียมสองลูกนะครับ หม้อลมมิเนียมสองลูกแล้วก็ ระบบหม้อลม เบรกนะครับ ถังลมมิเนียมสองลูกนะครับถังลมมิเนียม แล้วก็หม้อลมยิงอีกสามลูกนะครับ เพลาลูก เบรก หนักแน่นอนครับ โหมาสวยมากสมสวยมากค่ะถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวไม่ได้เอาใหม่ โอเคอัปเดตคลังกันหน่อยครับ ที่ร้านมีประมาณนี้เผื่อใครเอ่อต้องการดูอีกนะครับนี่เลย คันนี้นี่เป็นซีรีส์เจ็ดนะครับ มาอัปเดตคลังกันหน่อย Hino อี สาม ซี เกียร์ธรรมดาเจ็ด speed นะครับ สิบล้อเพลาเดียวนะครับ นี่เลย โอ้นี่ไงโอ้โหสเปคคันนี้นี่ก็เป็นสเปคที่หายากได้ในบ้านเรานะครับ นี่เลยครับสิบล้อใหญ่ เพลาเดียวแท้จากญี่ปุ่นนะครับ นี่ สังเกตไหม ทำไมเพลาเขาเลื่อนมา เฉียงเฉียงไปแล้วหน้าเห็นไหมครับสังเกตดูไหม นี่ ที่ที่เขาทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเรื่องน้ำหนักกดเพลานะครับ น้ำหนักกดเพลา ก็ ช่วยไม่ให้มันแบบยังไงอะ เมื่อถึงสภาพพื้นผิวถนนที่มันลื่นปุ๊บอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเอาไว้ตรงกลางปกติมันก็จะลื่นใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่ามันเลื่อน จุดกดน้ำหนักมาข้างหน้านะครับ ให้มันให้มันใกล้เคียงกับเพลาที่มันเป็นเพลาจักรไม่สุดมันก็จะทำให้แบบแรงกดมันมากมันจะลดอาการ ฟรีได้นะครับลดอาการฟรีได้ คัสซีก็จะการเก็บสีให้เรียบร้อยครับ ภายในหัวเก่งนะครับ นี่เลย แปดน็อตนะครับแปดน็อต ได้มาด้วยนะครับ ภายในก็โอเคนะ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นสิบล้อช่วงสั้นนะครับ สิบล้อช่วงสั้น ก็สเปคนี้นี่ก็น่าเอาไปทำหัวลากกันนะ อันนี้ก็เพลาเดียวเหมือนกันครับ เอ เจ็ดร้อยเพลาเดียว เหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้นี่ก็จะเป็น เจ็ดร้อยช่วงยาวถุงลมนะครับ ขับเคลื่อนสองเพลา นะ เครื่องยนต์ Hino อี สิบสาม ซี ครับเกียร์ธรรมดาเจ็ด speed แปดน็อตนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวลากหกล้อเนาะ เครื่องยนต์ Hino อี สิบสาม ซี ครับ คันนี้นี่ก็จะเป็น high roof นะราคาสูง หน้าแหนบ หลังถุงลมนะครับ ถุงลมสี่ใบนะ เกียร์ธรรมดาครับ โอเคคันนี้ก็ เอ่อเจ็ดร้อยเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะครับยังอยู่นะ สิบสองล้อครับ ยาง ยี่สิบสองจุดห้า ครับยางใหญ่ คัสซีนี่ก็เก็บสภาพมาเรียบร้อยครับ เกียร์ธรรมดาเจ็ด speed สิบสองล้อเพลาเดียวนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ Hino พี สิบเอ็ด ซี นะ ก็น่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับ ฟูโซ่ครับ นี่คันที่ต้นคลิปเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นเจ็ดร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่เลยนะ คันนี้นี่โฉมใหม่เลยครับ นี่ครับสิบน็อตครับหน้าปัดตัวใหม่นะ เครื่องยนต์ Hino อี สิบสาม ซี เหมือนเดิมนะตัวใหญ่ เกียร์ธรรมดาเจ็ด speed นะครับพร้อมด้วย retarder ถังลมมีเนียมนะครับ คัสซียาวโช้คยาว เพหลังเป็นถุงลมนะครับถุงลมเพลาเดียว นะ ช่วงยาวมากครับคันนี้ ยาวมากยาวมาก เอาไปทำเทรลเลอร์บรรทุกรถเกี่ยวก็เหมาะนะครับคันนี้ คันนี้นี่ล้านสามนะ โอเคประมาณนี้ครับผม ก็ ติดต่อเพิ่มเติมนะครับตรงใต้คลิปนี้เลยครับ หรือว่าลองติดต่อมาที่ผมก็ได้นะ ตามช่องทางคอนแทค การติดต่อ ด้านล่างเลยครับ ก็ โทรก็ได้ไลน์ก็ได้นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง โอเค เบอร์ผมเองนะ ชื่อแอดนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ